เป็นการ รีวิวเครื่องเจียมือนะครับ เครื่องใช้งานได้ปกตินะครับลูกค้า ก็สวิตช์นี้จะเป็นสวิตช์ที่ปิด ไฟเมื่อเราไม่ใช้แล้วครับ ทีนี้ระหว่างขนส่งนะครับ ลูกค้า ตัวนี้เราจะไม่ได้ใส่ไปให้นะครับ เพราะว่าทางกล่องมันจะใส่ไม่ได้ จะมีเป็นตัวนี้นะครับ ลูกค้าจะต้องไปใส่เองโดยการ ขันหมุนน็อต ตัวเมียออกครับ แล้วก็ใส่เข้าไปทางด้านหน้า ร่องจะไปอยู่ด้านหลังนะครับ ลูกค้า ให้ลูกค้าใส่น็อตตัวเมียนะครับ ขันเข้าไปทางด้านหลัง ครับ ก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้นะครับ ในกล่องก็จะมีสายน้ำทิ้งให้นะครับ ลูกค้า แล้วก็ตัวถังน้ำดีนะครับ กับตัวปล่อยน้ำตัวทองเหลืองครับ แล้วก็ใต้เครื่อง จะ มีถังน้ำนะครับ ลูกค้า เป็นถังน้ำออกสำหรับน้ำเสียนะครับ ที่เจียเลยแล้ว